จับตาแผนปรับเงินทุนฉุดหุ้นเครดิตสวิสร่วงเกือบ 10%หุ้นเครดิตสวิสวาณิชธนกิจรายใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์ร่วงลงเกือบ 10%ในช่วงแรกของรอบการซื้อขายในตลาดหุ้นซูริกเมื่อวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา และแตะที่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ แม้ว่าสำนักข่าว Financial Times รายงานว่าคณะผู้บริหารของเครดิตสวิสพยายามกอบกู้ความเชื่อมั่นในกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ท่ามกลางความวิตกกังวลที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของบริษัทค่ะ เว็บไซต์ข่าว CNBC รายงานว่าหุ้นเครดิตสวิสดิ่งลงแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์หลายครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยดิ่งลงประมาณ 55% แล้วในปีนี้ ความพยายามในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของเครดิตสวิสมีขึ้นภายหลังที่ค่าสเปรดสัญญาสวอปการผิดนัดชำระหนี้หรือ CDS เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในวันศุกร์ที่ 30 กันยายน จนสร้างความวิตกกังวลในกลุ่มนักลงทุน โดย CDS เป็นตราสารอนุพันธ์ประกันการผิดนัดชำระหนี้ที่เจ้าหนี้ซื้อกับสถาบันการเงินที่เป็นบุคคลที่ 3 เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการเบี้ยวหนี้ของลูกหนี้ค่ะ นอกจากนี้ Financial Times รายงานด้วยว่าผู้บริหารของ Credit Suisse ได้ปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่าบริษัทได้มีการติดต่อนักลงทุนอย่างเป็นทางการเพื่อระดมทุน โดยยืนยันว่าบริษัทหลีกเลี่ยงการดำเนินการลักษณะดังกล่าว ในขณะที่ราคาหุ้นบริษัทแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์และต้นทุนกู้ยืมเพิ่มสูงขึ้นจากผลพวงของการถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือค่ะ ด้านนายอุลริช คอร์เนอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO Credit Suisse ได้แจ้งต่อพนักงานในบันทึกข้อความเมื่อวันศุกร์ว่า บริษัทมีสถานะเงินทุนและสภาพคล่องที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามค่ะ เครดิตสวิสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ด้วยว่า บริษัทก็กำลังจะดำเนินการทบทวนกลยุทธ์ ซึ่งรวมถึงการถอนทุนบริษัทและขายสินทรัพย์ โดยคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศในวันที่ 27 ตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่เครดิตสวิสเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสที่ 3/2565 ค่ะ